ต้องไปแล้ว โอ้ บ้าเอ๋ยคำเตือนก่อนดูวิดีโอนี้อย่าลืมนอนระหว่างดูด้วยนะครับ อรุณสวัสดิ์คนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Resident Evil ภาคที่ห้ากับผมคารอส ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้จำได้แต่คารอสอย่างเดียว ผู้หมวดบอกว่าให้เราสำรวจแถวนี้ไว้ ใช่ไหม ไปหาอะไรบางอย่างเนี่ยลืมแล้วอะแป๊บเดียวก็ลืมเลย ตรงนี้มีอะไร ใช้ อะไรอะแท็บๆนี่เหรอ แท็บตรงนี้เขียวๆแดงๆมาตรการความปลอดภัยการ์ด ไอ ดี สิบหก กันยายน หนึ่งเก้าเก้าแปด สมาชิกทุกคนในหน่วยได้รับการ์ด ไอ ดี จากนี้ไป ทุกคนจะต้องใช้การ์ดใบเดียวอันกัน ในการเข้าถึงที่เก็บของ อย่าให้ใครยืมการ์ดของคุณโดยใช้การ์ดอย่างระมัดระวัง หากการ์ดของคุณหายให้รีบรายงานทันที แผนกซ่อมบำรุงสำนักงาน ไอ พี ดี โอ้ ไอ้ถ้าเรียกเรียกมานี่คือโดนกำจัดทิ้งใช่ไหม เพราะทำบัตรหาย บัตรมันสำคัญมาก เราต้องหาบัตรครับ เราต้องหาบัตร เอ้ย เปิดประตู เฮ้ย อะไรอะเสียงอะไร อะไรข้างนอกนั่น ตำรวจ โดนตัวตัวอะไรกิน
What the hell was that thing?
ไอ้นั่น มันตัวอะไรกัน ไอ้นั่นมันตัวอะไรกัน เดี๋ยวก่อน เรามีปืนแค่นี้ สอง เดี๋ยวก่อนนะ ไอชิบหาย ขอเปลี่ยนปุ่มลัดก่อน ปุ่มหนึ่ง ปุ่มสอง แล้วก็มีด ปุ่มสาม สาม โอเค ได้การ์ด สมาชิกท่านหนึ่ง เออ ใช้ ไอ ดี การ์ดได้ใช่ไหม เดี๋ยวลองใช้ ไอ ดี การ์ดที่เราได้มานี้ก่อนเนาะ เผื่อจะเปิดกล่องอันนี้ได้ เปิด ติด ว้าว ได้จริงด้วย สิบหก นัด ได้มา สิบหก นัด โอเค ไปต่อ ด้านหน้านั่นมีตัวประหลาด ถ้าจะไม่ผิดน่าจะลิกเกอร์หรือเปล่า ตัวลิ้นยาว ฮึบฮึบ เอ๊ะ เอ เอ อันนี้ดำดำแดงแดง อะไร เงาใคร เมื่อกี้มีเงาใครอยู่ด้านหลังเรา สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม
Couldn't have been a zombie.
ไม่น่าใช่ซอมบี้ โอ้โห ตายห่า ตายห่าไปแล้ว ตายห่าไปแล้วครับ อันนี้อะไร item storage ดอกใบ clover กุญแจใบ clover ใช้ไม่ได้ อันนี้หน้าต่าง หน้าต่างถูกปิดไว้อยู่
Ah,
เอาละ นะ
here we go.
หนึ่ง สอง เอ้ย สาม สี่ บ้าเอ้ย ยิงเบิ้ล ปืนรัวก็แบบนี้แหละ เออกดเบิ้ลตลอดเลย เฮ้ย ตัวอะไรอะ เจ้าคือตัวอะไร เฮ้ย อย่ามาจำสแกแบบนี้ เข้าใจไหม โอ้ยโอ้ยซ้ำ ปังปังปังเปรี้ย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 งตาย โอเค ตรงตรงนี้ไปได้ไหม ตรงนี้ไปไม่ได้แปลว่าต้องเข้าห้องไอ้ตัวตำรวจที่มันออกมา ได้เสียงผีแถวนี้ ฉันได้ยินเสียงผีครับ มีใครอยู่ไหมไม่มีเนาะ ที่ตรงนี้ไปไม่ได้ทางตัน ทางตันต้องเดินอ้อมแบบนี้ มีของให้เก็บด้วยตรงนี้ ระเบิดแฟลช โอเคแปลว่าเราไม่สามารถฆ่าตัวนั้นได้ใช่ไหมเลยให้แฟลชมาเนี่ย บ้าจริงเปิด ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ กระสุนไรเฟิลจู่โจมเก็บขึ้นมา
T, you copy?
ทีได้ยินไหม
There's something real nasty in here.
ในนี้มีแต่เรื่องแย่ๆ สุดๆฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรเรื่องแย่สุดๆหรอโอเคฉันใช้กล้องดูระวังหลังด้วยนะ
I don't know what it is.
รับทราบ ไม่มีห้องเซฟ เปิดอันนี้ห้องอะไรดอกจิกเฮ้ยโพแดง โพดำ โพดำหัวใจเปิด คลิก ไป มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล หนึ่งสองสองทีสามทีสี่ทีเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงนี้ไม่ไม่ระเบิดด้วยยิงถังไอเชื้อดับเพลิงมันไม่ระเบิดโอ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหัวแตกหัวแตกสิ critical อะ critical ขอ critical หน่อยครับ ตาย โอเค ด้านซ้ายมีกล่องให้เราเก็บ ไปด้านซ้ายก่อนนะยิงก่อนเช็คโอเคไม่ตาย ตายละ เอ้าไม่ตายนี่หว่าปึ๊บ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 อืมซ้ำครับล้มแล้วต้องซ้ำ กฎเหล็กของเรา สมุนไพรสีเขียวนั่นเอง เต็มตัว เต็มตัวเต็มตัวก่อน ไอ้ด้านซ้ายนี่มันมีทางไปเนาะเดี๋ยวดูด้านขวาก่อนเนาะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีของไปว่าให้มาทางนี้ เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอะ ห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรครับตรงนี้ กล่องใช้คีย์การ์ดของฉันเปิด ติ๊บติ๊บ เฮ้ย scope โอ้ ACOG scope ACOG ของเรานั่นเองรวม รวมเลยเรียบร้อยซูมได้ไวขึ้นจ้า เฮ้ยเสียงอะไร เสียงใคร เสียงอะไรป๊อแปะป๊อแปะ เสียงอะไรไม่รู้เปิดดัน เสียงอะไรอะโอ้ยไอ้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 เย้ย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  ก็ว่าเสียงอะไร ไอ้บ้าแกคานกับพื้นทำไมอะ ฉันตกใจหมดเลยตู้เซฟ เปิดไม่ได้จ้ะ เราต้องไปหารหัสก่อน หาตู้เซฟ อึบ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  อยู่ไหนอะ รหัสตู้เซฟรหัสตู้เซฟ เฮ้ยตรงนี้ รายงานการจับกุมวันที่ ยี่สิบ กันยายน ชื่อ ลอตนี เกร อาชีพ ว่างงานอดีตช่างไฟฟ้า ข้อหา สร้างและหรือครอบครองวัตถุระเบิดอย่างผิดกฎหมาย เรื่องผู้ต้องสงสัยแสดงพฤติกรรมน่าสงสัยตอนบ่ายสองสี่สิบสองนาที ที่สถานี เอ้ย ไม่ใช่นาทีดิ สิบสองนาฬิกา ใช่ไหมเนาะใช่ ที่สถานีบล็อกในวันที่ สิบแปด กันยายน หนึ่งเก้าเก้าแปด ผู้ต้องสงสัยถูกค้นตัวและพบระเบิดขนาดเล็ก กับที่จุดชนวนแบบจับเวลาในกระเป๋าด้านในนำไปสู่การจับกุมในข้อหาข้างต้น การค้นบ้านผู้ต้องสงสัยพบระเบิดทำเองกว่า ยี่สิบ ลูกที่อยู่ในสภาพแตกต่างกัน ผู้ต้องสงสัยกระสับกระส่ายและจิตสภาพจิตใจไม่ปกติเป็นอย่างมาก เขาพูดเหมือนคนป่วยที่เริ่มสอบปากคำณจุดหนึ่งการสอบปากคำต้องหยุดลง เนื่องจากผู้ต้องสงสัยกรีดร้องออกมากระทันหันเมื่อเริ่มสอบปากคำใหม่ผู้ต้องสงสัยให้การดังกล่าวต่อไปนี้ ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ผมทำเพื่อพวกคุณ ทำไมไม่มีใครเข้าใจ พวกคุณโจมตี เฮ้ย พวกศพจะโจมตีเราในเงามืด พายุกำลังจะมา แต่ร่มนี้ไม่ดี ต้องระเบิดมันทิ้ง งั้นพวกคุณจะไม่ใช่แค่เปียกแน่ ต้องทำระเบิดเพิ่ม พวกมันกำลังจะมาเร็วๆนี้แหละ ต้องรีบ แล้วเผาเผามันซะ เผาศพ เผาให้วอด ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยเริ่มตัวสั่นอย่างรุนแรง ก่อนจะกรีดร้องออกมาอีกครั้ง การสอบปากคำสิ้นสุด ผู้ต้องสงสัยได้รับยาระงับประสาท หมายเหตุ เนื่องจากสภาพจิตใจที่ไม่ปกติของผู้ต้องสงสัย ให้คำการว่าเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ภาวะเพ้อคลั่งของผู้ต้องสงสัยอาจทำให้เขาพูดอะไรก็ได้ในขณะที่เรากำลังรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์ระเบิด ได้มาจากตัวผู้สงสัยและที่พักของเขามีพลังแรงสูง และเพื่อที่เป็นการรักษาความปลอดภัยเราได้ถอดแบตเตอรี่ออกจากเครื่องมือจุดชนวน ตอนส่งหลักฐานแบตเตอรี่ถูกเก็บไว้ในห้องเก็บของนิรภัย ห้องเก็บของนิรภัย โอเค แปลว่าเราต้องไปหาแบตเตอรี่ในการเปิดใช่ไหม ในห้องนี้มีไอ้โค้ดตู้ ตู้โค้ดตู้อะไรนะ เขาเรียกว่าตู้เซฟ เออ ตู้เซฟ เราต้องหารหัสตู้เซฟก่อน โอ้ ตัน โอ้ ตันจ้า baby ตันแล้ว แล้วฉันต้องไปที่ใด เราไม่มีกุญแจ มันเป็นของภาคสองอะในตรงนี้เราก็ไม่รู้รหัสด้วย มีรหัสใบ้ไหม Safety Room Safety Room เฮ้ย Safety Room ตรงนี้ เวนล็อกอยู่ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก Safety Room Safety Room สามเม็ดสี่แตกกระจายไปดิ โดนนัดที่สี่ติดครินัดที่สี่ติดคริ บันได มีบันไดตรงนี้ ตรงนี้มีห้องอะไรอยู่ ห้องอะไรอะ่ะ มืดมาก มีล็อกเกอร์ สมุนไพรใบสีแดง สมุนไพร G เอ้ยไม่ใช่ G สิ R บันทึกภายใน ยี่สิบสอง กันยายน หนึ่งเก้าเก้าแปด ประกาศการย้ายของใช้ภายในสำนักงาน ตู้นิรภัย ความร้อนรหัสสามตัวเลข ย้ายจากสำนักงานสตาร์ชั้นสองไปยังสำนักงานฝั่งตะวันตกชั้นหนึ่ง ซ้ายเก้าขวาสิบห้าซ้ายเจ็ดโอเค save ก่อน save ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา ซ้ายเก้าขวาสิบห้าซ้ายเจ็ดเนาะ เก้าสิบห้าเจ็ดเก้าสิบห้าเจ็ด เก้าซ้ายขวาสิบห้าซ้ายเจ็ด ไม่ตายสักทีวะเฮ้ยตายไปซะ เดี๋ยวก่อนขอเปิดตู้เชฟก่อนในเมื่อเรารู้รหัสแล้วเก้าซ้ายเนาะเก้าไปด้านซ้าย จึ๊บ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 เก้าแล้วก็สิบห้าขวา ก็เจ็ดซ้าย กิ๊กกิ๊ก โอ้ กระเป๋านั่นเองดีมากครับ ได้กระเป๋าเพิ่มเราได้กระเป๋าเพิ่ม เอ่อ R R บอก R เป็นแก้พิษเนาะแก้พิษคูณสองได้หรือเปล่าไม่ได้หรือไม่ หรือไม่ได้กันแน่ เอ้ยตายหมดแล้วเนาะอย่าขึ้นมานะ
I kind of fucked up shooting cops.
รู้สึกแย่ นะที่ต้องมายิงตำรวจ ไม่ไม่ต้องแย่หรอกขนาดนั้นหรอกมันก็กลายเป็นผีไปแล้ว เราทำอะไรไม่ได้ เปิดไฟ ติดติดติด ห้องล้างฟิล์ม นี่มันห้อง ล้างฟิล์ม
Both cameras killed those things, I'd be set.
ถ้ากล้องฆ่าเจ้าพ่อนานได้ฉันก็พร้อม ต้องต้องหาแบตแบตเตอรี่เหรอ หาแบตเตอรี่มาเอากล้องใช่ไหม ใช่หรือไม่เอ่ย บัตร flashbang ระเบิดแล้วก่อนรวมสมุนไพร ใบสีเขียวกับสีส้ม สมุนไพรใบสีส้มกับสีเขียว ฮัลโหล เฮ้ยลืม save ลืม save เดี๋ยวเดี๋ยวเราตายเดี๋ยวเราตายเราเราต้อง save ก่อน เดี๋ยวเราตาย ถึงเราจะไม่ตายก็เถอะเพราะเราโหดมาก เราเชื่อในฝีมือของคาร์ลอส นามสกุลอะไรไม่รู้ คุณคาร์ลอสครับทำไมคุณ ถึงหล่อเหลาขนาดนี้ แต่ผมผมหยิกซะด้วยผมเหมือนทรงอะไรสักอย่างจะไม่ได้คาร์ลอสสำนักงานสตาร์อยู่ข้างหน้า
Copy that.
รับทราบ อยู่ข้างหน้านี่เหรอ สำนักงานสตาร์ ตรงนี้เนาะห้องนี้ ตรงด้านหน้ามีอะไรไหม
Oh, for fuck's sake.
เฮ้ยให้ตายสิวะทำไมถูกบล็อกซะงั้น
Why is it blocked?
ใช่ถูกบล็อกซะงั้นเลย เจ๊เอ๋ ในห้องน้ำมีใครอยู่เปล่า ใครอาบน้ำไหมครับไม่มีงั้นขอเปิดล็อกเกอร์หน่อยนะ อ่าฮะอ่าฮะ ไม่ครับไม่เราจะไม่งัดแงะอันนี้อีกแล้วถ้าเราไม่รู้รหัส ไว้รู้รหัสก่อนค่อยงัดแงะอันนี้อะไร อุปกรณ์ไฟฟ้า
Okay.
โอเค
Guess we'll be doing this the explodey way.
พังกำแพงห้องอาบน้ำ ใช้ กำแพง อ้าว ใช้ไม่ได้ เราต้องมาไอ้ ตรวจสอบ ตรวจสอบเองเหรอเป็นนะ spacebar ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีแบตเตอรี่โอ้เย่ โอ้เดี๋ยวไปหาแบตเตอรี่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวครับจะหาแบตเตอรี่ก่อนเราระเบิดไม่ได้ ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปด้านบนไปหาแบตเตอรี่ของเรากัน เข้าใจไหมตอนเนี้ยไม่ตายทำมาแกล้งตายอยู่ ตายสิตายสิเออ นอนนิ่งไปแล้วมันนอนนิ่งไปแล้ว ตรงด้านบน อะไรอะ กุญแจ เอ่ออะไรนะเปียกปูนสี่เหลี่ยมเปียกปูนตัวนี้ตายแล้ว อะไรอะ กระสุน อันนี้หันแน่ อีกแล้วครับอีกแล้วครับ เสียเวลามากเสียเวลามากถ้าเรานั่งแงะอันนั้นอะ ไม่มีคำใบอะไรเลย เดี๋ยวไป หาแบตเตอรี่ก่อนตรงนี้ไปได้ไหมอะ ตรงนี้กดอะไรไม่ได้ แบตเตอรี่ เราต้องหาแบตเตอรี่ แบตเตอรี่สักอันหวังว่าจะเจอนะ เออไอตรงห้องฟิล์มนั่นมีแบตเตอรี่หรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คก่อน ฮัลโหลครับ ไม่มี แบตเตอรี่ไม่มี แต่เรา save save กรึบกรึบกรึบเรียบร้อย ไปอีกฟากหนึ่งของโรงโรงพัก ของสถานีนี้ อีกฟากหนึ่งที่หัวหน้าเราอยู่ เดี๋ยวไป ว้าก่อน อ้า ไอ้บ้าเอ้ย บ้าจริงบ้าจริง flashbang เออ เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเด็ก ปาไป กริ๊งกริ๊งกริ๊ง โอเค ตายสักทีสิวะ เออ ตายตายแล้วเนาะ ลิกเกอร์ ตายจริงเปล่า ตายจริงๆโอเค มันตบแรงมากไอ้ตัวเนี้ยห้ามให้มันตบโดนเราเลยขาดเอ้า อันนี้ไม่ใช่หลบแต่เป็นกระแทก ไอ้ด้ามปืน กระแทกด้ามปืน สวัสดีครับ เฮ้ยห้องนั้นล็อกเราไปไม่ได้เป็นห้องไอ้โพแดง เป็นห้องโพแดงแต่ห้องนี้เราผ่านได้จ้ะ ค่อยๆไปนะจ๊ะ อืมตายใช่ สิต้อนรับอย่าง
Big warm R P D welcome.
อบอุ่นแบบ อาร์ พี ดี โอ้ อบอุ่นแบบ อุ่นอะไรนะ อุ่นทั้งเครื่องใน ทั้งเครื่องในอุ่นหมดอันนี้เปิดไม่ได้เป็นใบ cover เป็นของภาคสองไม่ใช่ของเรา เราด้านหน้านี่มีอะไรเอ่ย เอ๋ โอเคผู้หมวดผมกลับมาแล้ว ผู้หมวด เอายังก็แกะก็แกะตรงกล้องวงจรปิดอยู่เลย เดี๋ยว คุยก่อนคุยกับผู้หมวดก่อน
Well, that was fast.
ไงถึงเร็ว นักอย่าบอกนะ
Don't tell me you chickened out.
ว่าเกิดขึ้น ปอดขึ้นมาเกิดปอดขึ้นมาปอดแหกอ๋อปอดแหกเนาะ เอเฮ้ยตรงนี้มีของ สมุนไพรใบสีเขียว อันนั้นไม่ได้ถูกเปิด ไม่ได้เปิดไว้ เดี๋ยวไปเช็คก่อนเช็คของ ก่อน
Area looks clear.
พื้นที่นี้ดูดีเอ้ยดูปลอดภัยดี ดูปลอดภัยดีเดี๋ยวขอไปด้านขวานั่นก่อนไปได้ไหมอะ จำได้ว่า ภาคสองมันมีทาง ปิดตรงนี้อยู่ เปิดได้ไหม เปิดได้ไหมครับ ขอเปิดหน่อย Keep out ก็ได้
All right, you want me to keep out?
ถ้าไม่อยากให้ฉันยุ่งฉันก็ไม่ยุ่ง
I'll keep out.
โอเคแปลว่าไม่ให้ไปทางด้านขวา แต่ทางด้านซ้ายเราไม่มีแผนที่ของ อาร์ พี ดี เลย แล้วเราจะสำรวจยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อนนะ เผื่อมีประตูลึกลับให้สามารถอ้อมไปได้ นะจ๊ะ ตรงนี้โอ้โดนปิดหมดเลย โดนปิดหมดเลย แต่เราได้กระสุนมาเพิ่ม กระสุนปืนพก เฮ้ยปืนพกเราแต่งอะไรอะ ไอ้ปลายปลายปืนมันคืออะไรเอ่ย ก๊อกก๊อกใส่ไอ้จิ้ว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 เหรอทำให้แม่นขึ้นหรือเปล่า หวังว่าจะแม่นขึ้นนะนัดเดียวแบบติดคริติคอลหัวแตกได้เลย ด้านขวานี้มีประตูหนึ่งบาน
Now here's a weird fucking door.
ประตูพี่ลึกชิบหายไม่ต้องสนมัน เราเมื่อหาตัวบัส โอเค เฮ้ยแปลว่าไม่ใช่ครับ คือไปด้านซ้ายอย่างเดียวเลย ไปหาตัวบัสอย่างเดียว เพราะว่าด้านบนนี้มันไม่มีอะไรให้เราใช้ได้ แล้วก็เราต้องหาไปหาแบตเตอรี่ด้วยอะแบตเตอรี่หาจากไหนวะ ฉันก็เดินหาเยอะแล้วนะไอ้ตรงนี้ ก็ไม่ได้ แล้วกุญแจนี้ห้องอะไรวะ ขอตรวจสอบมัน กุญแจห้องเก็บของนิรภัย อ๋อ ไอห้องนิรภัยนั่นเองที่เราเจอ ก็ว่าเอามาทำไมกุญแจนี้ เดี๋ยวเปิดไปดูก่อนไอ้ Licker ตายแล้วเนาะ คงไม่ฟื้นใช่ไหม ไม่จู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาเราชิบหายเลยนะ ไม่เหมือนไอ้พวกผีไอ้พวกนี้ จู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาแล้วมาตีกัดคอเรา กับตาย ตรงนี้มัน jump scare เราตรงหน้าต่างเมื่อกี้ กับตรงนี้นั่นเอง มัน jump scare เราทำให้เราตกใจ เอ่อไปด้านขวา โอเค ด้านขวาเสร็จ มันตกไปต่อ ฮัลโหล มีแบตเตอรี่ไหมครับ โอ้ยชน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  ฮัลโหลโอฮัลโหลโอ ตรงนี้ไง กิ๊ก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  ว้าว ได้แล้ว ได้แล้วจ้ะ นี่อะไรเอ่ย ล็อกเกอร์ชั้นสาม โอเค ดี ซี เอ็ม ดี ซี เอ็ม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตาย โอเค ตัวเดียวใช่ไหม มีตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวขอสำรวจด้านหลังก่อน ขอสำรวจด้านหลังแป๊บนึง ไม่มีใคร ไอ้อันนี้คีย์การ์ดไม่มีของ ห้องนี้ไม่มีของ นี่อะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ เป็นเท่ โอเค แบตเตอรี่ได้ละ กลับ แล้วก็หนึ่งศูนย์ เก้า เช็ค ระเบิดแกเนช เดี๋ยวไปดูกัน หนึ่งศูนย์สองไม่มีศูนย์สามไม่มี สองกับสามไม่มี แล้วก็หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก โอเค เรียบร้อย นี่ไม่ได้ ไป อ่า ตรงนี้ สองศูนย์สาม สามไม่มี สองไม่มี สองไม่มี ไอ้แถบ แถบสองนี่เราใช้ไม่ได้เลย เรามาเอาตรงนี้ก่อน แบตเตอรี่ ระเบิด ซี โฟร์ กับฝาผนังนั่น รวม โอเค แล้วก็รวมสมุนไพร รวมไปอีก เอารวมไม่ได้
Mine now.
ก็อันนี้กุญแจหมดละ ทิ้งไปเลย นี่กระสุน ไรเฟิล แกเนช
Come to Papa.
มาหาพ่อเร็ว อ่า ตรวจสอบ เรียบร้อย รามคอก ระเบิดห้องน้ำ มันให้เราไประเบิดห้องน้ำ ไป save ไอ้ชั้นล่างก่อน เดี๋ยวค่อยไประเบิด ยังไงศพลิกเกอร์ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงมาเราต้องซ้ำครับ ลงมาเราต้องซ้ำ ไอ้บ้าเอ้ย อยู่ดีมันก็ตกมา ใครคนโยนมันมาเนี่ย save ก่อน คลิกคลิก โอเค แล้วอะไรไม่จำเป็นบ้าง จำเป็นหมดเลย งั้นไปต่อ ไปต่อนะครับ ไปชั้นสาม ดี ซี เอ็ม ชั้นสาม ดี ซี เอ็ม ขอไปเปิดล็อกเกอร์เนาะ เดี๋ยวค่อยระเบิดกำแพง ดี ซี เอ็ม ดี ซี เอ็ม รหัสง่ายๆ ที่เราหามาได้เมื่อกี้ ทำไมคาร์ลอสวิ่งช้ามากเลย หรือว่ารักษาแรง ดี ซี เอ็ม C แล้วก็ M M อยู่ไหน Space bar Action อ๋อกระสุนเองเหรอนึกว่าได้กระเป๋า บ้าเอ้ย อยากได้กระเป๋าสักสามอันน่ะ จะได้เก็บยากับกระสุนเยอะๆ ใช่ไหมครับคุณผี เงียบกริบเลย เงียบขนาดนี้ผมไม่อยู่แล้วนะ ไปเลยจ้ะ โอ้โอ คาร์ลอสหันมาถึงทางตันแล้ว จะไปทางไหน
Copy that.
รับทราบ Spacebar ยืนยัน สามนาที เอ้ย สามวิเหรอ
Move.
ต้องไปแล้ว โอ้ บ้าเอ้ย นึกว่าจะระเบิดแรงกว่านี้ แค่ระเบิดทำลายรูเฉยๆ หนึ่ง สอง โอ้สองตัว สามตัว เยอะมาก เยอะมากครับ ผีมันเยอะมาก เฮ้ย reloading reloading ปิ้ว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 ตาย ตายสักทีสิวะ โอ้มันเยอะอะไรขนาดนี้ เออ เป็นคนดังนี่แย่เลยนะ ทำไมต้องมีคนมาเดินห้อมล้อมเราด้วย บ้า เกประกัดคอฉันอย่างนั้นเหรอ ตายซะ หมดได้ยัง
One at a time, take a number.
ทีละตัวนะรอคิวไปก่อน ใช่ ฉันบอกให้รอคิว โอ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า เฮ้ย อะ บ้าจริง บ้าจริงเราโดนกัดสองรอบเลย ตาย ตัวนี้ยังไม่ตาย ปิ้วปิ้วตาย โอเค ตายยัง ตายยัง ไอตัวตัวนอนนั่นน่ะ โอเค ตายสิ้นสิ้นฤทธิ์ละ เปิด สเปรย์ รักษา เราสบายดีอยู่ กระสุน กระสุนไรเฟิล กระสุนไรเฟิลเหมือนกัน หมดแล้วเนาะ หมดแล้ว ไปต่อ หมดแล้วไปต่อครับ เปิดประตู เออไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะ ไอ้บ้า ไอ้บ้า ตายซะ หมดแม็ก ดิ้นดิ้นดิ้นทำไร ดิ้นทำไรฮะ ระวัง โดนเฝ้าระวัง กินไปก็เท่านั้น ระวังเฉยๆ ไม่เป็นไร เจ็บเหรอ ไม่เอาเรา เราต้องปลอดภัยครับ เราต้องสีเขียว สบายดี เราสบายดีโดบสีเขียวไปสองชิ้น ไอ้บ้าเอ้ย เสียดายมาก เปิด สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ผมคาร์ลอสเอง เป็นมิตรกับพวกคุณทุกคนเลย ถ้าคุณไม่โจมตีผมก่อนอะ เฮ้ย ภาพแบบนี้หรือว่าเราจะโดนตุยหลัง อะไรปิ๊บปิ๊บอะไรปิ๊บปิ๊บ กล้อง วงจรปิด
Doctor Bard.
ดอกเตอร์บาร์
Oh, thank God.
ขอบคุณสวรรค์
You know how long I've been trying to reach somebody.
รู้ไหมว่าผมพยายาม ติดต่อใครอยู่นานแค่ไหน
Don't worry, we're gonna get you out of there.
ไม่ต้อง ห่วงผมจะพาคุณออก
Just tell me where you are.
จากที่นั่น บอกที่อยู่ของคุณมาผมติดอยู่ในโรงพยาบาลเวตาไลนี่
I'm trapped in a goddamn hospital surrounded by every kind of abomination.
มีตัวสัตว์ประหลาดล้อม อยู่ทุก แบบเลย
Look, just send in stars.
ฟังนะส่งสตาร์ เข้าไปก็พอพวกนั้นรู้
They're gonna know what to do.
Uh, negative.
ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ทำไม่
R P D's overrun too.
ไม่ได้ อาร์ พี ดี ไม่อยู่
Then figure it out.
นายคิดให้ออกสิอัมเบลล่าเป็นบ้าไปแล้ว
Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers.
พวกนั้น ฆ่านักวิจัยหมดเลย
I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies.
ผมเป็นคนเดียวที่รู้ วิธีทำ วัคซีนที่อยู่ ซอมบี้ ได้
So you can either sit there with your dick in your hand or send,
ดัง นั้นคุณจะ นั่งใช้มือเล่น กระเจียวตัวเองอยู่ได้ไง หรือจะส่งคน
send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
ที่สามารถ ส่งผมไปจากที่นี่ได้ล่ะ เอา แค่นี้
I like him already.
ฉันถูกใจเขาแล้ว
Yeah, you would.
ใช่สิ ได้ยินที่เขาพูดนี่ เราส่งเขาให้บริษัทไม่ได้
You heard what he said. We can't turn him over to the company.
That's not our call to make.
นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้อง ตัดสินใจต้องให้มิคา
That's Mikhail's call.
อิวจัดการ
I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
เออเช็คคอมพิวเตอร์แล้วดูว่าหาตำแหน่งด็อกเตอร์ได้ไหม โอเค ให้เขาเช็คไปครับ เราก็
This'll take some time.
คงต้องใช้ เวลาสักพักดูรอบๆ
Look around, see if you can find anything useful.
ตัวด้วยล่ะเผื่อจะเจออะไรมีประโยชน์ ฉันก็คิดว่าแบบนั้นเหมือนกันอ่ะ ฉันก็จะฟาร์มอย่างที่เจ้าว่านั่นแหละ ใช่ไหม คุณกล่องเก็บของไป หนึ่งชิ้นสมุนไพรติดพิษเฮ้ยไอ Licker มันตีติดพิษนี่ ต้องต้องเก็บไว้ เฮ้ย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  เฮ้ยสมุนไพรใบสีแดง เก็บครับ ไหนลองลองผสมกันได้ไหม ไม่ได้จริงด้วยเสียดายแฮะถ้าผสมกันได้นี่มันเลย นี่อะไร
Is that Jill in the front row?
แถวหน้านี่ใช่จิวไหมนะ จิวเหรอ ไม่รู้อะ แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเอง นี่อะไร รายงานเหตุการณ์ที่คฤหาสน์ เหตุการณ์แปลกๆนี้เกิดขึ้นที่คฤหาสน์ของบริษัทอัลเบร่าที่ตั้งอยู่ในภูเขาอาร์เกรในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ทีมบราโวของสตาร์ถูกส่งตัวไปยังภูเขาอาร์เกรเพื่อตรวจสอบเหตุการณ์มาตรการฆาตกรรมสุดโหดปริศนาและขาดการติดต่อไปอย่างเหนือความคาดหมาย ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ทีมอัลฟาถูกส่งตามไป และต้องไปพัวพันกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นณคฤหาสน์ใกล้เคียง เหตุการณ์ยกระดับไปจนถึงการทำลายคฤหาสน์ซึ่งผู้บาดเจ็บจำนวนมาก โดยมีผู้รอดชีวิตเป็นสมาชิกหน่วยสตาร์เพียง ห้า คน สาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากการทดลองอาวุธชีวภาพผิดกฎหมายที่เกิดขึ้น ในห้องแลบอัลเบร่ารับใต้คฤหาสน์ที่ไวรัสที่ใช้ในการทดลองเกิดหลุดลอดออกจากศูนย์วิจัยและเชื่อมั่นว่าต้นตอของทุกสิ่งเกิดขึ้น เอ้ยเสื้อเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะต้นตอ แต่ว่าหลักฐานทั้งหมดถูกทำลายไปพร้อมกับคฤหาสน์ทำให้สืบสวนขั้นต่อไปเป็นเรื่องยาก ไอ้บ้าเอ้ยใครไปเผาหลักฐานทิ้งวะน่ะ ของสำคัญเลย นี่อะไร flashbang flashbang ครับ flashbang เอ้า flashbang flashbang ที่สี่ระเบิดเดี๋ยวมันโดนตัวเองแมวใช้แฟลชอะดีสุดละ เอ้ย คีย์การ์ดกิ๊กกริกมีประโยชน์ครับคีย์การ์ดคนนี้ ใช้ได้ทุกที่ โอ้หมดหรือยังคีย์การ์ดทิ้งได้เลย โอเค คีย์การ์ดสามารถทิ้งได้เลย แล้วฉันต้องไปที่ไหนต่อ หมดแล้วนะ ฉันฟาร์มหมดแล้วนะ คุณพี่ เสร็จหรือยัง ฉันฟาร์มเสร็จหมดแล้วอะอะไรเอ่ย
Yeah, what's up?
ว่าไง
Derailed?
ตกรางเหรอ
Was anyone hurt?
มีใครบาดเจ็บไหม
Jill?
จิล
Ah, shit.
เวนเอ้ย
Wait, what?
เดี๋ยวสิ อะไรนะ
Jill!
จิล
Jill, what happened?
จิลเกิดอะไรขึ้น
Jill, come in!
จิลตอบด้วย
T, I gotta go.
ที่ฉันต้องไปแล้ว
Do what you gotta. I'll take care of Bart.
ตามสบายเลย ฉันจัดการเรื่องบาสเอง ยี่สิบเก้า กันยายน ตีสี่สี่สิบสามนาฬิกาสำนักงานสตาร์โอ้โหที่รักเราเป็นอะไรอะหลายนาทีก่อนหน้า อุโมงค์รถไฟใต้ดิน มาที่ตัวของเราแล้ว นั่นคือจิลวาเลนไทน์อะไรสักอย่าง เป็นอะไรหรือเปล่า รถไฟระเบิดเมื่อกี้ไอ้ไทยไม่ใช่ดิไอ้เนมิซิสตายได้อย่าง โดนไฟไปขนาดนั้นอะหาทางขึ้นจากชั้นใต้ดินเช็คของครับ โอเค ของเรายังอยู่ดี ของเรายังอยู่ครบ มีฉันคนเดียวที่รอดเหรอ ใช่แล้วแหละพวกเราคือตัวเอกไงล่ะไอ้คนอื่นมันไม่รอดหรอก เพราะมันคือตัวประกอบของเกมนี้ ใช้แล้วทิ้ง เปิดไป มีห้อง save จ้า มีห้อง save แปลว่าอะไรเอ่ย
Carlos?
คาร์ลอส
Come in.
ตอบหน่อย คาร์ลอส
Carlos?
คาร์ลอส ไม่ได้ยิน
Damn it. I guess I'm out of range.
ว่าจริงสงสัยจะอยู่ไกลไป ไอ้บ้าเอ้ย ประกาศอาวุธใหม่ ยู บี ซี เอส ข่าวดีนะพี่น้อง ผมมีอาวุธใหม่มาให้พวกคุณ ซึ่งรับประกันว่าพวกคุณจะถูกใจ พวกมันคือกระสุนกับระเบิดที่ถูกพัฒนาโดยแผนกวิจัยการทหารของอเวรา และพวกมันจะจุดไฟรุ่มในตัวคุณ ยิ่งกว่านั้นคนที่รักคุณ ทิ้งไว้ที่บ้าน กระสุนพวกนี้หายากและใช้งานยากนิดหน่อย แต่เชื่อผมเถอะ พวกมันคุ้มค่าเอาล่ะ มาดูคุณสมบัติของมันกัน กระสุนกับระเบิดที่ออกมา เฮ้ย ที่ออกแบบมาเพื่อใช้การแบบมาตรการมาตรฐานเครื่องยิงลูกระเบิด อย่าหน่อมแนม แล้วพยายามเอามันไปใส่อาวุธอื่น ยิงใส่กำแพงหรือพื้นแล้วมันจะอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน เซ็นเซอร์กับระเบิดจะตรวจจับศัตรูที่เข้าใกล้และระเบิดศัตรูเมื่ออยู่ในระยะ พูดง่ายก็คือแค่ปาออกไปบนเส้นทางของศัตรู แล้วคุณก็สร้างกับระเบิดของตัวเองได้ การจัดการกับสัตว์ประหลาดยักษ์พวกนั้นไม่มีคำว่าไม่ยุติธรรมหรอก ออกไปสู้ด้วยวิธีสกปรกกันเลย กระสุนแบบติดฝาผนัง กระสุนกับระเบิด ยิงติดฝาผนังแล้วก็อะไรนะ มันจะติดใช่ไหม ถ้ามันอะไรนะ ศัตรูเดินเข้ามาใกล้จะระเบิดตุ้ม กระเด็นเลย งั้นเราค่อยไปทดลองใช้กันพัดหน้าดีกว่าเนาะคนเราดูทุกคน ในเมื่อเราเปลี่ยนมาเป็นจิวแล้ว เอาไว้พัดหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเนื้อเรื่องมันจะยาว ทำให้เราอะไรนะ ง่วงนอนได้นะครับคนนอนดูทุกคน ชอบ part นี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ